คราวนี้ก็มาพบกับพระนางพญาหลวงพ่อผลวัดถ้ำขุนกระทิงรุ่นแรกเนื้อดินนะครับ หลวงพ่อผลท่านเป็นศิษย์ของหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าสารลอยด้วยนะครับผม นางพญาประกอบด้วยสองพิมพ์นะครับ ก็คือพิมพ์หลังรูปเหมือนนะครับ นี่องค์นี้เป็นพิมพ์หลังรูปเหมือนนะครับ แล้วก็อีกองค์นึงนะครับ อีกองค์จะเป็นพิมพ์หลังยันนะครับผม เดี๋ยวผมไม่ดูนะครับ นี่ นี่ก็จะเป็นพิมพ์นางพญาแล้วก็ ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะครับ นี่นะครับ นี่ นี่มาดูองค์นี้กันก่อนนะครับ นางพญาหลังรูปเหมือนนะครับ คราวนี้มาส่องกันดูนะครับ นี่ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็เป็นเนื้อดินนะครับ เนื้อดินผสมผงพุทธคุณนะครับ นี่องค์นี้จะเป็น น่าจะเป็นมวลสารพวก เอ่อ น่าจะดำๆ น่าจะเป็น เป็นว่านสมุนไพรนะครับ นี่ นี่เม็ดดำๆนี่เป็นเม็ดแร่นะครับ เม็ดแร่ดำๆองค์นี้นี่พิเศษมีเม็ดหน้าทั่งด้วยนะครับ นี่ถ้าส่องตัวจริงจะดูจะเห็นเป็นเม็ดหน้า เป็น เป็นผงตะไบของเพชรหน้าทั่งนะครับ นี่ที่เป็น จุดเหลืองๆเนี่ยนะครับ เป็นเพชรหน้าทั่งนะครับ พระรุ่นนี้ส่วน ส่วนใหญ่ก็จะพบ มีเศษตะไบของเพชรหน้าทั่งเป็นส่วนผสมด้วยนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นรูปเหมือน คราวนี้มาดูอีกองค์นะครับ นี่องค์นี้เป็นพระพิมพ์นางพญานะครับ อันนี้เป็นหลังยันนะครับ นี่ อันนี้เป็นเนื้อเนื้อดินออกแดงนะครับ ออกแดง เนื้อดินเผา เนื้อออกแดงผสมผงพุทธคุณนะครับ นี่ จุดขาวๆเนี่ยนะครับ เป็นผงพุทธคุณ นี่หลังยันนะครับ นี่นะครับผม มาตั้งเทียบขนาดทั้งสององค์นะครับ ราคาเล่นหานะครับ รุ่นนี้ก็อยู่ประมาณสวยๆนะครับ ประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ราคาอยู่ที่ความพอใจของทั้งสองฝ่ายนะครับ ส่วนพุทธคุณนะครับ พุทธคุณจะเด่นเรื่องคงกระพันชาตรีนะครับ มหาอุด เมตตาโชคลาภนะครับ แคล้วคลาดด้วยนะครับผม สร้างน้อยหายากนะครับ น่าบูชา น่าสะสมอีกหนึ่งรุ่นนะครับผม